การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายน 2563 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ครับจะได้พบเจอกับโอกาสที่ดีนะครับ ได้พบเจอกับทางเลือกที่ดีในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับ มีเกณฑ์จะพบเจอกับความก้าวหน้าในสายอาชีพที่คุณนั้นทำอยู่นะครับทำงานทำการสิ่งใดก็มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนนะครับ สิ่งต่างๆที่คนเกิดวันอาทิตย์ทำนะครับในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามที่มีความเกี่ยวพันกับดวงชะตาการงาน ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยต้องบอกว่าการเจรจาการต่อรองการตกลงนะครับใดๆก็ตามนะครับก็เรียกได้ว่าจะ เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ ส่วนคนที่นะครับทำงานบริษัทหรือว่าคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศนะครับการทำงานก็มีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีครับปัญหาใดๆที่เผชิญก็สามารถที่จะ แก้ไขได้จัดการได้นะครับ ในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะพบเจอกับความสำเร็จบางอย่างครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆรวมถึงได้พบเจอกับการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆด้วยบางคนจะได้เริ่มต้นกับโปรเจกต์ใหม่ๆการทำงานโครงงานใหม่ๆบางคนมีเกณฑ์จะได้งานนะครับใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานนะครับใครที่กำลังมองหาความก้าวหน้าในสายอาชีพคุณจะได้รับโอกาสครับมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นช่องทางที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าจุดเดิมนะครับรวมถึงใครที่ตั้งใจจะ ทำอาชีพเสริมนะครับให้กับตัวเองการเริ่มต้นในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้นั้นก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะครับและก็เรียกได้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่คุณจะมองเห็นความสำเร็จได้ ไม่ไกลนักนะครับในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ครับต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับดวงชะตาการงานนั้นไปในทิศทางที่ดีนะครับความสำเร็จจากการทำสิ่งต่างๆนั้นอยู่ไม่ไกลนะครับรวมถึงโอกาสดีๆที่มีเข้ามาในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้นั้นก็เรียกได้ว่ามาอย่างถูกที่ถูกเวลาก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์จะทำอะไรก็ตามแต่นะครับในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายน 2563 นี้ขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจทำอย่างเต็มที่นะครับโอกาสที่ดีรอคุณอยู่นะครับเมื่อรวมกับความมุ่งมั่นและความตั้งใจของคุณความสำเร็จก็รออยู่ไม่ไกลครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินบ้างนะครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายน 2563 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะมีอุปสรรคซึ่งมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองครับกว่าจะได้เงินต้องเหนื่อยก่อนต้องเจออุปสรรคก่อนเจอปัญหาก่อนถึงจะได้เงินนะครับในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ครับคนเกิดวันอาทิตย์ให้ระวังการเป็นหนี้เป็นสินแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่คุณก่อหรือว่าหนี้สินที่คนรอบข้างก่อแล้วคุณต้องร่วมรับผิดชอบนะครับรวมถึงให้ระวังภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายต้องระวังหมุนเงินไม่ทันระวังการเงินจะ ฝืดเคืองนะครับ15 จนถึง 21 กันยาเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเรียกได้ว่าการเงินนั้นจะประสบปัญหาอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นนะครับจะมองเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับหรือว่าช่องทางในการแก้ปัญหาทางการเงินนะครับที่ตัวเองนั้นเผชิญอยู่นะครับแต่ก็เรียกได้ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาในลักษณะที่เป็นเหมือนกับว่าหาเงินได้มาเท่าไหร่ก็มีเกณฑ์จะต้องใช้หมดไปกับเรื่องต่างๆนะครับเรียกได้ว่าหาได้มากก็ใช้มากนะครับหาได้น้อยก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บนะครับในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นเก็บเงินไม่อยู่ครับเพราะฉะนั้นใครที่ จะวางแผนการเงินเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับและที่สำคัญจะใช้จะจ่ายอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังให้มากครับ15จนถึง21กันยายนนี้ก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักในดวงชะตาที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของโชคลาภนะครับเรื่องของโชคลาภที่มีความเกี่ยวพันกับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์ดวงโชคลาภไม่โดดเด่นครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็เอาแต่พอดีนะครับเอาแต่พอไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ถือเป็นใช้ได้ครับ15จนถึง21กันยายน 2563 ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักนะครับของคนเกิดวันอาทิตย์ครับในช่วง15จนถึง21กันยายนครับ2563ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ15จนถึง21กันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นเรียกได้ว่าจะเผชิญกับบททดสอบบางอย่างนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์จะต้องระวังนะครับทิฏฐิมานะในใจของคุณก็ดีของคนรักของคุณก็ดีนะครับจะสร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาหรือเธอคนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับจะพูดจะคิดจะทำอะไรนะครับขอให้ไตร่ตรองให้ดีนะครับในช่วง15จนถึง21กันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเป็นไปได้ตั้งแต่เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเบาๆจนถึงบางคู่เองมีเกณฑ์ลงไม้ลงมือก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการใช้กำลังไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมีอะไรค่อยๆพูดกันด้วยเหตุผลน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับรวมถึงการที่บางกลุ่มคนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะเจอปัญหาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการที่คนรักของคุณนั้นให้เวลากับคุณน้อยเกินไปและก็สนใจกับเรื่องบางเรื่องมากจนเกินไปนั่นเองครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอยู่แบบนี้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีคนในครอบครัวคนรอบข้างจะมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมาดีได้ดังเดิมครับสำหรับคนโสดต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ จากการที่พบปะพูดคุยพบเจอผู้คนผ่านในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆครับจะมี บางคนที่เดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณในช่วง 15 จนถึง 21 กันยายนนี้ครับและที่สำคัญสำหรับบางคนนั้นต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะพบเจอความรักครั้งใหม่ที่เป็นชาวต่างชาติด้วยบางคนก็เป็นคนไทยนะครับก็ตามรายละเอียดในดวงชะตาความรักของแต่ละคนครับ ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ก็จบไปนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและการงานครับขอให้คำทำนายในวันนี้นะครับคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจคำทำนายใดที่ร้ายก็ขอให้เป็นดั่งเครื่องเตือนใจครับให้คุณนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับและจงจำไว้เสมอว่าคำทำนายนั้นก็เปรียบเสมือนการที่เรานั้นมีแผนที่ชีวิตนำทางครับแต่คนที่จะเลือกเส้นทางนะครับนั่นก็คือตัวของเราเองจงเลือกในแบบที่คุณเป็นนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ